ฉายแล้วค่ะก็จนได้ครับตื่นเต้นมากจริงๆตั้งแต่กุมภาเนาะต้นปีจริงๆเรามีโปรแกรมจะ่ฉายแต่ว่าโอเคเราถึงเลื่อนมาเพราะว่าโควิดต่างๆลงหนักต่างอย่าเงี้ยแล้วก็จนมาได้วันนี้ก็แฮปปี้ครับทุกคนนักแสดงนีแต่ว่าแบบช่วงนี้งานเราลุมเยอะมากเลยใช่ไหมคะรับก็จริงๆผมว่าตั้งแต่ช่วงพอช่วงโควิดเลยเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรฉายเราก็ถ่ายที่นไปอยู่แล้วตอนมันมันเมันมาเจ็บครับมันก็ เพิ่งมาไล่ออกเลยช่วงนี้แล้วโปรเจกต์ใหญ่อะไรของเรามีไหมของหนังต่อไปอะไรเนี้ยก็จริงๆตอนนี้มีใจฟูเนาะก็ไปดูกันได้นะแสดงเย้อนชาติอุลลานี้ครับก็ไายของเรื่องนะครับของจีเดียสตุลาก็ก็มีละครครับไม่โดนเลย่ว่าตุลาโอ้โหแต่ว่าตุลานี้อันอันแบบสุพลังเลยใช่ไหม พอไม่เชิงอันบอว่าทุกคนได้ทำสล็อตเวลานั้นพอดีแล้วมันก็เลยมาลงช่วงนี้นกันบอกดก็เ,เลยเรียกว่าอ,าอาจ,จะเป็นเหมือนช่วงนี้นคนอาจจะได้เห็นเยอะงานเยอะที่มีเวลาพักผ่อนไหมจริง,รงๆก็คือก,การพักผ่อนแล้วก็ทำง,งานนะครับไม่เจอเพื่อนไม่เจอแสดงอ,อยู่กับตัวเองมากกว่าละช่วงนี้ัอยู่ในกองก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่กับตัวเองนะฮะเรื่องงานเงื่อนเยอะไปหมดก็ไอ้ไม่เที่ยงเห็นพี่พีทออกงานเยอะรับงานเยอะ ช่วงนี้คือแบบยังไงคะก็ไม่ได้เยอะนะคือจริงๆผมก็ถือว่าไม่ได้ไปอีเวนต์เลยนอกจากช่วงที่ผม่านก็ไมีดีเยอะหน่อยว่าเราอยู่ในกองถ่ายแหละครับเน้นใช้ชีวิตกันกับการจัดแต่งการจัดแต่งก็อย่างแสดงเห็นพี่พีทออกมารีวิวชีวิตโสดครับเป็นยังไงบ้างคะก็ปกติมีคนสุดท้ายครับแต่แฟนๆเขาคงห่วงนะอยากพี่พีทมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก้าวถามถึงในเชิงที่การอยู่คนเดียวมากกว่าค่ะมันใช้ได้ใช้ชีวิตในการทาทาอะไรมากกว่าใช่ไหมหมายถึงว่ามีเวลาในการผมว่ามันไมสิ่งที่ชอบมันไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวจะได้ทําอะไรเยอะกว่ามันไม่มันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นคือหลายคนเขาก็มีความรักเขาก็ทําได้ผัว่ามันไม่ได้เป็นกดเขียนมาว่าแบบมีแฟนจะไม่มีชีวิตของตัวเองมันบอว่ามันแมนมกันได้มันแค่ทำให้เราอาจจะไม่มีกรงผ่านเดี๋ยนี้เดี๋ยวนี้ ู่คนเดียวได้เลมีความสุขกับตัวเองมันมาอย่างมันมาบาทีแบบ่าตอนนี้ี่เราเทนอยู่คนเดียวอะค่ะมันมาแรงหรือว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกอะไรเยอะมากจริงๆผมว่ามันก็อยู่ในยุคที่บางคนไม่จําเป็นจะต้องมีผู้ครองก็ได้ก็มีความสุขได้คนเราความสุขเรื่องที่ตัวเองมีบางคนก็มีความสุขมันก็แล้วแต่คนอะหมาความสุขแต่ละคนมีอยู่เหมือนกันแล้วมันไม่ได้มีกรอบนะว่าอันเนี้ยเรียกว่าเป็นความสุขในอุดมคติแต่ละคนมี ว่าเราไม่ได้ขดขวานุข่ายคว้าหาความรักใช่ไหมพี่พีไม่ผมว่าอะไรจะเกิดก็เกิดับส่วนตัวเดี๋ยวนี้ชอบอยู่คนเดียวไหมคะต้อหมายถึงว่ามันอยู่ยังไงก็ได้ผมว่าผมไม่ได้คาดหวังกับการที่แบบว่าเราไปฝากชีวิตกันอยู่เราอยู่ในแบบที่เราเป็นนะค้ก็จะก็จะมีความรักของมันนะก็เห เล่นหนัง,จงเจอเพื่อนๆตายปกติดเข้าไปแหลกผมว่ามันจะมีคนแหลกไปแลว้วว่าหายเลยของแ,แบบนี้ช่วงนี้ก็คือรีแหลกซ์บ้างไหมคะก็ต้องพยายามเราบผมว่าการพักผ่อนกับการทำงานเหมือนกันถ้าถ้าเราได้พักผ่อนเราก็จะพร้อมทำงานเพราะฉะนั้นการพักผ่อน,นพี่ๆถ้าพี่ๆเจอเพื่อนแบบว่ามีแฟนอะไรเนี้ยแล้วเราแบบไปโสดๆอะไรเนี้ยเราใช้ขเขริมนะบอกว่ายุคนี้เราอินดิพเอนเดนต์ใครๆก็อยู่ด้วยตัวเองได้ไงกบอกแมไม่ มีแฟนไม่ได้ไม่ไม่มีแฟนไม่ได้เป็นเรื่องแบบแปลกเราไม่ได้เป็นมุจลาราตอะไรแล้วก็มีคนอย่างนั้นเลยแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอะไรมากขึ้นใช่ไหมคะใช่ครับทำไมคไมีนิยมขึ้นหรอกก็มีงานนู่นนี่นะก็ใช้ชีวิตปยู่กับครอบครัวอะไรมา